สวัสดีครับ ผมต้นเปิดไพ่ดูดวง คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ยิ่งทำร้ายคุณ เขายิ่งพังนะครับ เออ สิ่งที่เขาทำร้ายคุณเนาะ ไม่ว่าจะทำร้ายด้วยวิธีใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรม คำพูด หรือแผนการหรือวิธีการใดก็ตาม ทางกายภาพหรือเหนือธรรมชาติอะไรก็ว่าไปนะครับ เรามาดูกันว่ากรรมจะสะท้อนกลับไปหาเขาในรูปแบบใดบ้างนะครับ ผมขออนุญาตเปิดไพ่ดูดวงให้คุณนะครับ มาเรามาดูกัน ยิ่งทำร้ายคุณ เขายิ่งพัง กรรมมันจะสะท้อนสิ่งใดกลับไปถึงตัวเขาบ้าง หนึ่ง เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ มักจะมีปัญหา มักจะไม่ราบรื่นนะครับ แล้วชีวิตก็จะไม่ก้าวหน้า ชีวิตจะย่ำอยู่กับที่และไม่ก้าวหน้า ตัวของเขานั้น จะครองตนครองตัวในทางที่เป็นกุศลได้ยากนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่าเวรกรรมจะไปบังเกิดต่อเด็กที่เขาอุปการะอยู่นะครับ อย่างเช่น เด็กที่เขาอุปการะอยู่เลี้ยงยากนะครับ ดื้อเลี้ยงยาก พัฒนาการช้านะครับ หรือนำพาปัญหามาสู่เขานะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็แย่หนักเลยนะครับ ดูโหดร้ายจริงๆนะ ไม่ได้เกิดต่อเขาไปเกิดต่อเด็กที่เขาอุปการะเลี้ยงดูนะครับ เออ เด็กมันไม่รู้อะไรเลย เด็กมันไม่รู้อะไรเลย แต่ต้องมาโดนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ โอ้โห เด็กคนนั้นน่าสงสารจริงนะครับ อ่ะ เรื่องถัดมาครับ ยิ่งทำร้ายคุณเขายิ่งพัง แม้ว่าเขานั้นจะมีความรู้ แม้ว่าเขานั้นจะพยายามให้มีความน่าเชื่อถือ พยายามสุขุม พยายามรอบคอบแล้วก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่เขารับผิดชอบนั้นเขาไม่สามารถจัดการได้นะครับ ปัญหาเฉพาะหน้าก็แก้ไม่ได้นะครับ แล้วในที่สุดนะ ในที่สุด เขาจะกลายเป็นคนที่โวยวาย ฉุนเฉียวง่ายนะครับ ไม่มีความสุขุม ไม่มีความรอบคอบ ความน่าเชื่อถือก็จะหายไปในที่สุดนะครับ ถัดมา อืม ใบนี้มายืนยันว่า คนเหล่านี้นะ ยิ่งทำร้ายคุณ พวกเขาเนะ่ะ ยิ่งครองตัวในทางที่ดีงามและมีศีลธรรมได้ยากนะครับ ยิ่งทำร้ายคุณพวกเขายิ่งจมดิ่งไปกับความไม่ดีนะครับ จิตใจเนี่ยสามารถทำบาปทำกรรมได้โดยไม่มีความละอายสักนิดเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งจมดิ่ง ยิ่งชอบในการทำชั่ว ยิ่งชอบในการทำบาปนะครับ เรื่องศีลธรรมไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ได้สนแล้วนะครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่า ความผิดบาปร้ายแรงเนี่ยจะติดตัวไปตลอดชีวิตนะครับ นอกจากนี้ ข้อกรรมที่จะไปถึงพวกเขาก็คือว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ทำอะไรก็ยากไปหมด เปรียบเสมือนเจ้าหนี้เจ้ากรรมนายเวรตามทวงนะครับ หรืออาจจะเป็นไปได้แม้กระทั่งว่าในทางกายภาพนั้นเจ้าหนี้ตามทวงจนลำบากนะครับ เออ เป็นอย่างนี้เลยถัดมา อืม เวรกรรมไปตกที่ครอบครัว เวรกรรมไปตกที่บ้าน คนรักจะไม่กลมเกลียว คนรักจะระหองระแหงนะครับ คนรักจะระหองระแหง พ่อกับแม่ มีความระหองระแหงกันกับลูก ไม่กลมเกลียวกัน เกิดปัญหาขึ้นในบ้านผิดใจกันระหองระแหงกันทะเลาะกัน มีปากเสียงกันในบ้าน ไม่กลมเกลียวกันนะครับ นอกจากนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดผลกระทบเกิดผลเสียกับความมั่นคงทางการเงิน หรือความมั่นคงในครอบครัวนะ แล้วก็อาจจะกระทบไปถึงขั้นที่มีปัญหาเรื่องการอยู่การกินขาดความอุดมสมบูรณ์เรื่องการอยู่การกินปากท้องขนาดนั้นเลยนะครับ ถัดมาโอ้โหเรื่องเงินนะครับ เรื่องเงิน หาตังค์ได้ไม่เยอะเลยนะครับ หาตังค์ได้ไม่เยอะเลย หากินลำบากโอ้มันหลายใบแล้วนะ หลายใบแล้วนะ ใบเนี้ย ทำมาหากินอะไรก็ยากไปหมดใบเนี้ยกระทบถึงความมั่นคงทางการเงินแล้วก็อาจจะ หนักถึงขนาดที่ว่ากระทบแม้กระทั่งการอยู่กันกินด้วยใบนี้นะครับหาเงินได้น้อยนะครับหาเงินได้น้อย แล้วก็ย่ำอยู่กับที่อีกต่างหากเนาะ เออ นอกจากนี้ หากตัวเขานะครับหากตัวเขา เคย มีอำนาจเคยมีบารมี เสื่อมนะครับเสื่อมอำนาจเสื่อมบารมีนะครับลูกน้องไม่ฟังนะครับลูกน้องไม่เคารพยำเกรงนะ ถัดมา หนักอันนี้หนักนะครับ เป็นไพ่ของความเสียเลือดเสียเนื้อนะครับเป็นไพ่ของการเสียเลือดเสียเนื้อ ทำการสิ่งใดอาจจะไม่สำเร็จอาจจะล้มเหลวธุรกิจที่ทำอาจจะเจ๊ง ไม่เป็นท่าเลยก็ได้แล้วก็ อาจจะมีการเสียเลือดเสียเนื้อ เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายนะครับที่ไม่มีทางรักษานะครับแล้วก็ อาจจะสูญเสีย คนที่รักหรืออาจจะเป็นเขานั่นแหละที่ตายนะครับแล้วก็ มันจะมีบางอย่าง ที่จะต้องจบต้องพังนะครับ จบพังในที่นี้คือจบชนิดที่ว่าต้องไปเริ่มใหม่ไปทำอย่างอื่น อย่างเงี้ยนะครับ ทำสิ่งนี้ไม่ได้แล้วต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วต้องไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยนะ โอ้โห ถัดมาครับ เพื่อน คนรอบข้าง หุ้นส่วน คิดไม่ตรงกัน ความคิดไม่ตรงกันความคิดไม่ไปในทางเดียวกัน นะครับ ไม่สมัครสมานสามัคคีกับเพื่อนกับหุ้นส่วน นะครับ แล้วก็ ความหวังที่ว่าจะไปสู่จุดสูงสุดในสายงานที่ทำ คงจะต้อง ทำใจน่าจะไปไม่ถึงนะครับ แล้วก็ใบนี้ยืนยันอีกหนึ่งใบว่าน่าจะไปในทางดีงามหรือไปในทางศีลธรรมไม่ได้แล้วแหละนะครับครองตนครองตัวในทางที่ดีงามไม่ได้แล้วแหละนะตัวเขาเองไม่มีความเมตตาต่อใครเลยนะครับ แน่นอนครับ คนรอบข้างก็ไม่มีใครเมตตาเขาเช่นกันอ้าวใบนี้ชัดเจนตรงไปตรงมา ทำร้ายทำลายคุณไว้ยังไงนะครับ ก็โดนไปอย่างนั้นแหละนะครับ แล้วก็ความลับจะถูกเปิดเผย ทำอะไรไม่ดีไว้ถูกเปิดเผยทั้งหมดนะครับ โดนจับได้โดนเปิดเผยทั้งหมดเลย ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยนะทำอะไรไม่ดีไว้กับคุณนะ ทำยังไงรับไปอย่างนั้นนะครับ ทำไม่ดีกับคุณว่ายังไง สะท้อนกลับไปอย่างนั้น ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันแน่นอนนะครับ ยืนยันเลยนะครับ แล้ว โอ้โห ยิ่งทำลายคุณ พวกเขายิ่งพังจริงๆนะครับ เกิดวิกฤตขึ้นในชีวิตนะครับ เกิดความผิดหวังในชีวิตอย่างรุนแรงน้ำตาตกในเลยนะครับ หาได้ไม่พอกับที่ต้องใช้นะครับ ต้องไปกราบการต้องไปขอความช่วยเหลือ จากผู้คนนะครับ ดีไม่ดีพวกเขาอาจจะยอมแพ้ศิโรราบต่อคุณเลยก็ได้นะครับ สักวันหนึ่งอาจจะต้องศิโรราบต่อคุณ อาจจะต้องยอมแพ้แบบศิโรราบ ยอมแพ้แบบราบคาบว่าหมดหนทางที่จะทำร้ายคุณจริงๆนะครับจากหน้าไพ่ที่ขึ้นลำพังตัวเขาเองดูแลตัวเองก็ลำบากแล้วนะครับ ดูแลตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยก็ลำบากแล้วนะครับ เรื่องสุขภาพไม่รู้จะเอาเขาไปวันไหนนะครับ ถัดมาผู้คนไม่เคารพอีกแล้วครับ ยืนยันอีกหนึ่งใบว่าลูกน้องไม่เคารพนะ ผู้คนรอบข้างไม่สมัครสมสมานสามัคคีกับเขา แล้วก็ไม่เคารพไม่นับถือนะครับ ยืนยันเลยว่าลูกน้องไม่เคารพไม่นับถือ เสื่อมบารมีนะครับ เสื่อมบารมี เสื่อมอำนาจนะครับคำพูดเนี่ยคนมักจะไม่ค่อยฟังคำพูดเขานะครับ คนไม่นิยมด้วย การกระทำล้วนๆนะครับ การกระทำของตัวเขาเองล้วนๆช่วยไม่ได้นะครับ นี่แหละ อย่างนี้เลยแหละ ยิ่งเขาทำร้ายคุณ เขายิ่งพังนะครับ สิ่งที่จะสะท้อนกลับไปถึงตัวเขาก็ตามนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะใบนี้นะครับ ไพ่ยืนยันตรงตามหัวข้อเลยว่า ยิ่งทำร้ายคุณเขายิ่งพังนะครับ กรรมสะท้อนไปหาเขาแน่นอนนะครับ ทำคุณไว้ยังไง โดนอย่างนั้นทุกอย่างนะครับ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับ มาเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรคุณนะครับ ไพ่บอกว่า ตัวคุณนั้นน่ะ ทำสิ่งใดจะประสบความสำเร็จนะ ทำสิ่งใดจะประสบความสำเร็จอย่างมุ่งหวังตั้งใจ เรื่องที่ว่ามันยาก เรื่องที่ว่าดูเป็นอุปสรรค มันจะสำเร็จได้อย่าง ง่ายดายนะครับ อำนาจบารมีจะมาเต็มๆเลยนะครับ อำนาจบารมีมานะครับ ความสำเร็จมานะครับ ทำธุรกิจค้าขายกำไรมหาศาลนะครับ ทั้งนี้วิธีการครองตัว ขอให้โฟกัสจดจ่อกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำ เฟดตัวเองออกจากสังคมนะครับ เฟดตัวเองออกมาจากสังคมนะครับ เฟดตัวเองออกมาจดจ่อกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำ อย่าเข้าสังคมในช่วงนี้นะครับ อย่าเข้าสังคมเยอะในช่วงนี้ มาจดจ่อกับสิ่งที่ตัวเองทำ ดีที่สุด แล้วก็ ขอให้รักษาศีลให้ครบนะครับ รักษาศีลให้ครบ อาจจะนั่งสมาธิสวดมนต์ ก่อนนอนเลยก็ได้ นะครับ ทีนี้ ขอให้คุณนั้นมีความสุขุม มีความใจเย็น เย็นชาไปได้ยิ่งดีนะครับ เย็นชาได้ยิ่งดี จะได้มีสติมาโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำ ต้องรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ จงใช้เสน่ห์ ที่ตัวเองมี ในทางที่ถูกที่ควร อย่าใช้เสน่ห์ตัวเอง กับคนที่มีคู่แล้ว หรือถ้าตัวเองมีคู่อยู่แล้ว อย่าใช้เสน่ห์ไปหาคู่เพิ่มนะครับ หากมีคนเข้าหา หากคนเหล่านั้น หากคุณโสดนะ หากคุณโสดแล้วมีคนเข้าหา แล้วคนเข้าหานั้นน่ะ มีคู่อยู่แล้วก็เลิกยุ่งซะ นะครับ หากทำได้ คุณจะเจริญก้าวหน้านะครับ คุณจะเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน ประดับยศนะครับ ได้โชคลาภก้อนใหญ่ บ้านรถที่ดิน นะครับ ซึ่งมาจากความเจริญรุ่งเรืองของคุณนี่แหละ นะ อย่าลืมนะ คุณจะสำเร็จอย่างมหาศาลเลย ก้าวหน้าอย่างมหาศาล อำนาจบารมีก็มีนะครับ ขอให้รักษาศีลให้ครบ เฟดตัวออกจากสังคมมาโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำ แล้วก็ ใจเย็นสุขุม เย็นชาไปได้ยิ่งดีนะครับ อย่าใช้เสน่ห์ไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับ หากทำได้คุณเจริญนะครับ ปังมากนะ เอาตามนี้นะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ มาดูกันเยอะๆ มาติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยที่สละเวลามารับชมผลงานของผมนะ แล้วก็สิ่งดีงามที่คุณคาดหวังที่คุณปรารถนา ผมขอให้สำเร็จสมหวังดังคาดหวังทุกประการนะครับ เป็นกำลังใจให้ เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ